สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับ Wi Lunla Channel นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาที่วัดโลกโมฬีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะเจ้า
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ มีช้างคู่ด้วยนะคะ ไปข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในนะคะ
พาเพื่อนๆชมบรรยากาศวัดสวยๆแบบยาวๆไปเลยนะเจ้า
และนี่ก็คือวิหารหลวงวัดโลกโมฬีนะคะ เป็นวิหารไม้สักศิลปะแบบล้านนาหมู่เฮาเจ้าเหนือ งดงามประณีตด้วยลายแกะสลักที่แปลกตาเห็นไหมคะเพื่อนๆ สวยงามระยิบระยับจับตาไปหมดเลยนะ
มีตุงอยู่ด้านหน้าด้วยนะคะ
นี่ถ้ามองไปด้านหน้าเพื่อนๆก็จะเห็นทางเข้าวัดนะคะ เป็นประตูอิฐ เป็นซุ้มประตูแบบเป็นลวดลายปูนปั้นงดงามเลยนะคะ เป็นศิลปะแบบซุ้มประตูล้านนาหมู่เฮาเจ้าเหนือเจ้า
จะพาเพื่อนๆเข้าไปไหว้พระข้างในแล้วนะคะ
นี่นะคะ พอเราเข้ามาในโบสถ์หรือวิหารหลวงนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ชื่อพระพุทธสันติจิระบรมโลกนาถนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถมากราบไหว้และขอพรท่านได้นะคะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มากจ้า
ต่อไปก็จะเป็นด้านหลังนะคะของพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางสมาธิเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ
จะเห็นได้ว่าหลังคาวิหารนะคะ จะมีพื้นโทนสีดำ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาด้านข้างนะคะ ด้านข้างเขาเรียกวิหารหลวงเนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าวัดนะคะที่ด้านนู้น แล้วก็แพนมานะคะ นี่ก็จะเป็นแบบรูปปั้นนะคะ ราศีเกิดต่างๆนะคะ นี่ไปเลย ก็จะมีมีทุกราศีเลยเนาะ สิบสอง ราศีอะค่ะ ไปเลยก็มีปีเถาะกระต่ายนะคะ อืม แล้วก็มีงูนะคะ งูเล็กงูใหญ่ เนี่ยด้านแบบวิหารหลวงเขาจะสวยมากเลย คือเป็นแบบวิหารแบบล้านนาสมัยเก่า ก็จะพาเพื่อนๆแบบเวียนหัวหน่อยเนาะ ก็จะกวาดดูซ้ายขวาไป
อ่า เพื่อนๆมาทางนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นมณฑปของพระนางเจ้าจิรประภามหาเทวีนะคะ ใครอยากสุขสมหวังในด้านความรักนะคะ ให้มาทางนี้เลยนะคะ เพราะว่าพระนางอะค่ะ อ่า มีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านการให้พรด้านความรัก ด้านความเมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนแนวนี้เนาะ เนี่ยค่ะ ก็เราเดินเข้ามาแล้วก็มาไหว้นะคะ ตรงด้านหน้าก่อน ไหว้ด้านหน้าเสร็จเพื่อนๆก็เข้าไปไหว้พระนางด้านในนะคะ เห็นได้ว่าแบบสวยมากเลยนะคะ สถาปัตยกรรมที่เขาสร้างขึ้นมาก็คือทำจากไม้สักแบบล้านนานะคะ สถาปัตยกรรมแบบล้านนาเลย นี่นะคะก็มีที่เสี่ยงเซียมซีนะคะ และก็จะมีหลักการอธิษฐานขอพรบูชาพระนางนะคะ นี่ นี่คำไหว้บูชานะคะ แล้วก็หลักการคำหลักการอธิษฐานนะคะ วิธีบูชาเนี่ยก็จะมีหลายแบบแล้วแต่เพื่อนๆจะขอพร ด้านความรักด้านการงานหรือด้านอื่นๆนะคะ ก็จะมีวิธีการขอที่ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ลองดูนะคะ เพื่อนๆลองมาไหว้กันดูนะคะ
ช้าง มีช้างด้วย นี่นะคะ
และนี่ก็คือโบราณสถานที่สำคัญของวัดโลกโมฬีนะคะ ก็คือ พระเจดีย์ที่มีอายุกว่า ห้าร้อย ปีนะคะ อ่า นี่นี่ดูทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ อ่า ซึ่งเจดีย์นี้นะคะ เป็นเจดีย์ที่เก่าแก่สร้างด้วยอิฐทรงปราสาทนะคะ มีประติมากรรมรูปเทวดาที่ประดับตามมุมของเจดีย์ ซึ่งทางกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนไว้นะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบ เป็นโบราณสถานที่สำคัญมากเลยนะคะเพื่อนๆ ถึงกับอึ้งไปเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ ดูจากแบบ ดูจากเจดีย์อะรู้เลยนะคะว่าแบบมีอายุแบบเก่าแก่นานมากแล้วอะ นี่นี่นี่ ก็เราก็แพนกล้องให้ดูนะคะ ด้านในก็จะเป็นแบบตุงทั้งนั้นเลย เป็นตุงแบบ สิบสองราศีอะค่ะ อ่ะ เดินมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่า ให้ทำบุญนะคะ จารึกชื่อพระหมองค์พระเจดีย์นะคะ นี่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระศิวลีนะคะ ก็มากราบไหว้กันได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพระห่มองค์พระเจดีย์เช่นกัน ใครอยากทำบุญก็ใครทำบุญแบบไหนก็สามารถทำบุญได้ตามจิตศรัทธาเลยนะคะ นี่ดูจากข้างบนพระเจดีย์นะคะ ก็จะมีแบบ อืม ระหว่างที่มาก็จะมีแบบชาวต่างชาติเข้ามาเรื่อยๆ คนไทยก็มีเข้ามาเยอะนะคะ มากราบไหว้ นี่มุมจากด้านล่างขึ้นไปแล้วก็ลงมานะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคำไหว้นะคะ เป็นคำบูชาเนาะ คำบูชา นี่คำไหว้พระโมลีนะคะ อ่ะ อันนี้ก็ให้ดูอีกรอบหนึ่ง สวยค่ะ สวยมาก นี่มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับวิหารหลวงเนาะ มาฝั่งนี้ก็จะมีที่กราบไหว้บูชาเหมือนกันนะคะ นี่ ดูเลย ก็ด้านในก็จะมีรูปปั้นของพญาเกศเชษฐราช เชษฐราชนะคะ พระมหากษัตริย์แห่งล้านนานะคะ ประดิษฐานอยู่ด้านในเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีที่กราบไหว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ นี่ มาตรงนี้ก็มีอีกนะคะ ให้ดูใกล้ๆเนาะ ก็จะมีแบบผู้คนมาบริจาคมานำของมาบูชานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็เดินมาอีกนิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นพระพรหมนะคะ อืม เพื่อนๆก็มากราบไหว้มาบูชาได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นท่านพระพิฆเนศนะคะ ส่วนด้านซ้ายก็คือที่พาเพื่อนๆไปไหว้เนาะ ก็คือพระจิต พระนางจิรประภามหาเทวีนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Wi Lunla Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ บ๊ายบาย